กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่หนึ่งร้อยค่ะ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ เดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาฝากพี่ๆหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดมี ยี่สิบ รายการแบ่งปันพี่ๆที่ สามร้อย บาทค่ะ หนึ่งองค์ สามร้อย บาท สององค์ ห้าร้อย บาทนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภาด้วยนะคะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเช้าวันศุกร์จะเป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ๆ เนื้อหาเก่าสวยค่ะ เนื้อแตกลายงานะคะพี่ๆ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองเป็นพระปิดตาเนื้อผงกระดูกผีนะคะ พระปิดตาเนื้อผงกระดูกผีค่ะ รายการที่สองนะคะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามเป็นหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นพ่อท่านเขียววัดหลงมนนะคะ พ่อท่านเขียววัดหลงบนค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะพี่ๆ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าเป็นหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติค่ะ เหรียญสภาพใช้งานนะคะพี่ๆ เหรียญเก่าสภาพใช้งานนะคะ สามร้อย บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกเป็นหลวงปู่ทวดบัวข้างนะคะ หลวงปู่ทวดบัวข้างค่ะ รายการที่หกนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสามร้อยบาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะคะ หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือค่ะ มาในเลี่ยมพลาสติกนะคะพี่ๆสภาพใช้งานเช่นกันนะคะ หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือรายการที่เจ็ดค่ะสามร้อยบาทค่ะรายการต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเป็นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วรายการที่แปดค่ะ เนื้อทองแดงนะคะพี่ๆสามร้อยบาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะสามร้อยบาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบเป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ เหรียญขวัญถุง หลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะมาในเลี่ยมพลาสติกนะคะพี่ๆสภาพใช้งานค่ะพี่ๆสามร้อยบาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดเป็นหลวงพ่อรวยไหว้ข้างนะคะ หลวงพ่อรวยไหว้ข้างค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ๆสามร้อยบาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ สิบสองเป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆปีสองห้าสองหนึ่งค่ะ เหรียญสภาพใช้งานนะคะพี่ๆเหรียญเก่าสภาพใช้งานค่ะสามร้อยบาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ สิบสามเป็นสมเด็จเกศชัยโยนะคะ สมเด็จเกศชัยโยค่ะ เนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ๆสามร้อยบาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ สิบสี่เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะ เนื้อหาเก่าสวยค่ะสามร้อยบาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหกเป็นพระผงสุพรรณนะคะ พระผงสุพรรณค่ะสามร้อยบาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดเป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญารายการที่สิบเจ็ดค่ะสามร้อยบาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปดเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะสามร้อยบาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้าเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมะโกนะคะ เหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมะโกนะคะพี่ๆ ปีสองห้าหนึ่งหกนะคะ เป็นเหรียญเก่าสภาพใช้งานค่ะพี่ๆสามร้อยบาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบรายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีค่ะสามร้อยบาทเช่นกันนะคะ ครบแล้วทั้งยี่สิบรายการนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ